แดดบ่ายแก่ๆเริ่มโรยตัวลงจากขอบฟ้าแสงสีทองหม่นสาดลอดใบไม้หนาทึบในป่าลึกที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงจักจั่นกรีดร้องก้องในอากาศกับเสียงไฟไม้แห้งที่พ่อบุญเลิศเพิ่งก่อขึ้นหน้าเพิงไม้ไผ่บนเขาในเขตกันทรลักษณ์ผมนั่งอยู่ใกล้ๆหลวงตาสวงท่านผิวเข้มหน้าตายิ้มยิ้มตามประสาคนสุขุมแต่มีเมตตาเสื้อผ้าเก่าขาดปนฝุ่นป่าดวงตาท่านมองฟ้าเหมือนกำลังคุยกับอะไรสักอย่างแล้วก็หันมาบอกเสียงเรียบ เฮ้ยบุญเลิศเองก่อไฟเตรียมไว้เดี๋ยวข้าไปหาปลามาให้กิน ผมลุกขึ้นทันทีก่อไฟตรงหน้ากองหินใจยังงงๆบนเขาไม่มีลำห้วยสักสายท่านจะไปงมปลาจากไหน แต่ก็ไม่กล้าถามได้แต่จัดฟืนให้ไฟติดดีๆกลิ่นควันลอยอ้อยอิ่งในอากาศผ่านไปพักใหญ่ เสียงใบไม้ไหว หลวงตาสวงกลับมาแล้วในมือท่านหิ้วปลาช่อนตัวขนาดหน้าแข้งดิ้นกระเดวแดวตาโปนหายใจเฮือกเฮือกราวกับจับมาจากหนองน้ำใหญ่สดสดร้อนร้อนกรอบเสียงหักคอดังลั่นท่ามกลางป่าเงียบใจผมสะดุ้งวาบโอ้ย หลวงตาทำบาปหักคอปลาต่อหน้าแบบนี้แต่ยังไม่ทันคิดอะไรมากท้องก็ร้องจ๊อกจ๊อกข้าวไม่มีปลาก็ได้แค่นี้ คิดเสียว่าปากท้องสำคัญกว่า หลวงตานั่งยองๆเผาปลาด้วยตัวเองท่านเอาไม้เขี่ยพลิกไปมาอย่างใจเย็นกลิ่นปลาช่อนเผาคละคลุ้งหอมจนผมต้องกลืนน้ำลายซ้ำๆพอปลาสุกท่านแบ่งออกเป็นสามส่วนหางให้ไอ้คนไม่เต็มบาทที่นั่งหัวเราะเอิกอากอยู่ใกล้ๆกลางให้ผมหัวท่านฉันเองผมนั่งกินอย่างอร็ดอร่อยเนื้อปลาสดเหนียวกำลังดีต้องลอกหนังไม่ให้ขี้เถ้าติดเนื้อปลาลอกแล้วก็วางบนก้อนหินข้างตัวพร้อมก้างเรียงไว้เป็นระเบียบ เย็นลงแล้วหลวงตาลุกขึ้น ตามข้าลงเขาไปทำน้ำมนต์ให้ชาวบ้าน เดินตามกันลัดล้อลงเขาฟ้าเริ่มคล้ำ ไปถึงหมู่บ้านก็เจอชาวบ้านนั่งรอเต็มลานบางคนมีถังน้ำครุฑน้ำบางคนพาลูกหลานมาเงียบๆแต่เต็มไปด้วยศรัทธาหลวงตาใช้แค่นิ้วจุ่มลงน้ำแกว่งเบาๆทีละถังไม่พูดอะไรเลย ชาวบ้านถวายเงิน สิบถึงยี่สิบ บาทตามกำลังแต่หลวงตาปัดมือไม่รับสักบาทคืนให้หมดน้ำใจล้วนๆมีคนเอาข้าวสารมาให้ผมหิ้วกลับขึ้นเขาไปหุงกิน ตะวันตกเขาฟ้ามืดสนิท ผมนั่งเตรียมข้าวกลับมามองกองหินเดิมก้อนที่วางหนังปลาไว้ใจสะดุดนั่นมันเปลือกมันสำปะหลัง ผมเดินไปดูใกล้ๆใช่แน่ๆเปลือกมันสำปะหลัง ไม่ใช่หนังปลาไม่ใช่ก้าง หัวใจเต้นตึกๆย้อนคิดสิ่งที่กินไปเมื่อบ่ายเหงื่อผุดเต็มหลังคิดในใจโดนหลวงตาหลอกกินมันสำปะหลังแน่แล้วไม่รอช้าตะโกนลั่น หลวงตา ตั๋วข้าน้อย หลวงตาขี้ตั๋ว หลวงตานั่งหัวเราะหยุมหยุมไม่พูดอะไรเลย ผมเลยลองเดินตามรอยเท้าท่านหลังเขาไปสุดท้ายไปเจอหลุมขุดหัวมันใหม่ๆกองดินยังเปียกอยู่หัวมันใหญ่ๆถูกขุดขึ้นมาหลายหัวถึงตอนนั้นน้ำตาจะไหลทั้งขำทั้งขนลุกกินมันสำปะหลังแต่เหมือนกินปลาช่อนแท้ๆท่านเสกให้เรากินทั้งที่ไม่ฆ่าสัตว์สักตัว นี่แหละหลวงตาสวงเทวดาเดินดินตัวจริงเสียงจริง เรื่องราวในป่าเขาวันนั้น แม้เวลาจะผ่านมานานแต่ทุกฉากทุกกลิ่นทุกคำพูดของหลวงตาสวงยังชัดเจนเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวาน เปลือกมันสำปะหลังที่กลายเป็นปลาช่อนเนื้อปลาที่เคี้ยวหนุบหนับหอมควันไฟ และเสียงหัวเราะหยุมหยุมของหลวงตาที่ก้องอยู่ในใจ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้แค่เติมเต็มท้องในวันที่หิวโหย แต่ยังเติมเต็มศรัทธาในสิ่งที่เหนือธรรมดา ความเมตตาของผู้ไม่เบียดเบียนการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และความอัศจรรย์ที่ไม่อาจหาคำตอบจากตรรกะของโลกใบนี้ หลวงตาไม่เคยสอนด้วยคำพูดมากมาย แต่สอนด้วยการกระทำที่เรียบง่ายลึกซึ้ง และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมเหมือนเรื่องปลาช่อน ที่แท้มันก็คือบทเรียนหนึ่งว่าความจริงแท้ในโลกบางทีก็ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ตาเห็น แต่คือสิ่งที่ใจสัมผัส นี่แหละ หลวงตาสวงเทวดาเดินดินที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของศิษย์และผู้ศรัทธาตลอดไป